สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรนะคะ แค่อยากจะพาเพื่อนๆไปชมดอกไม้อวบน้ำสวยๆ ในช่วงปลายฤดูหนาวที่ประเทศออสเตรเลีย ในสวนน้อยๆที่บ้านโชค่ะ ซึ่งโชได้ถ่ายคลิปเก็บรวบรวมไว้เมื่อปลายเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ถึงจะมีไม่เยอะแต่ก็มีนะ มีต้นอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ค่ะและหวังว่าเพื่อนๆ น่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ขอให้สนุกและมีความสุขกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ สวัสดีค่ะ